สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ สามร้อยหกสิบ องศากับการดูแลชีวิตครู นาทีที่ทุกชีวิตต่างดิ้นรน สูญสิ้นทั้งแรงกายแรงใจ ความช่วยเหลือที่หยิบยื่นให้ คือแรงใจให้ก้าวเดิน
ครูในท้องถิ่นและครูตอนนี้ครูมันโดนทั้งหมดแรงๆเลยคือสามอำเภอ อำเภอบ้านหมี่หนักมาก โดนมาก่อนผม แล้วที่ท่าวุ้ง ท่าวุ้งนี่หลายหมู่บ้าน ลอยแพฮะ เรือก็ไม่มีอยู่บนบ้านบนบ้านบางหลังก็ต้องอาศัยกันบนหลังคากว่ากว่าที่จะออกมาข้างนอกได้ ในชีวิตผม ผมเกิดท้องน้ำ คิดคิดว่าไม่เคยเจอเลยที่น้ำจะท่วมสูงขนาดนี้
พึ่งพาอาศัย ร่วมใจแบ่งปัน
ที่ผมเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นครูก็ถ้าพูดจริงก็ส่วนใหญ่ก็ใกล้บ้านหน่อยเพราะ เพราะตอนนั้นน้ำมันขึ้นไปช่วยคนอื่นไกลๆก็ไม่ได้แล้วไปไม่ได้น้ำมันท่วมหมด ก็ช่วยเหลือสิ่งที่เขาร้องขอมาพวกเต็นท์กันแดด ซึ่งจะเอามาไว้บนถนนเพื่อที่จะเอาของมาตั้ง แล้วครูเราเนี่ยเรื่องน้ำใจใช้ได้ ตัวเองเดือดร้อนแต่ขอ ขอเรื่องอาหารเนี่ยเอาไปให้คนอื่น ให้ช่วยเหลือคนอื่นนี่นี่น้ำใจจากครูครูลพบุรีเราครับ
ใกล้ชิดห่วงใย เต็มใจช่วยเหลือ
ครูเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆครับ ตอนนี้ได้รับการเดือดร้อนบางคนเนี่ยบ้านสองชั้นน้ำยังท่วมเหลือแต่หลังคา คือเมื่อหลังน้ำลดแล้วเนี่ยผมว่าเขาคงหมดเนื้อหมดตัวกันไปพอสมควรคือสิ่งที่จะช่วยดูแลครูต่อไป น่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องเงินที่จะบรรเทาความเดือดร้อน คือตอนนี้ผมห่วงครูอยู่อย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพจิต ผมผมไม่อยากให้ครูเนี่ยไปอยู่ตรงไหนคนเดียว ยังไงทุกคนพยายามที่จะเข้าหาพวกหาหมู่ ไปตรงไหนกับชาวบ้านอะไรก็ไปนั่งคุยกับเขาเถิด ไม่มีที่คุยมาครับมาที่สำนักงานสกสคจังหวัดลพบุรีของเรานี่ มีมีเพื่อนคุยที่จะทำให้ท่านเนี่ยไม่เครียด ซึ่งจะเป็นปัญหาทางด้านจิตใจต่อไปนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล